น้อยมาหาแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มาทางนี้ทางนี้ลูกเร็ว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เร็ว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  นี่เพื่อนๆครับ ลูกชายมาหาแล้ว ได้เวลาแล้วฝนตก ถ้าฝนตก จะมาหาพ่อไว <laughs> หิวด้วย สวัสดีครับก่อนเร็วลูกเลยสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สุดหล่อมาหาแล้ว อันนี้ตั้งชื่อให้น้องดำ น้องดำเป็นพี่น้องกับน้องขาว น้องดำนี่จะคุ้นมากเพื่อนๆจับได้ กอดได้แต่น้องขาวนี่จะ ไม่กล้าเข้าใกล้ ยังระแวงอยู่ มาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็วๆๆเนี่ยทางนี้ทางนี้แน่เห็นไหมเรียกก็มา <laughs> นี่ดูดูครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดู หวัดดีก่อนเร็วลูกเร็วทักทายก่อนเร็วลูกเร็ว เปียกฝนมาหาพ่อ อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ้าวอ้าว ดูครับเพื่อนๆดู ดู คุ้นมาก แล้วก็ จะอ้อนเก่ง สามเดือนครับเพื่อนๆดำเอ้ย ดำเล็ก เห็นไหม <laughs> น่ารักจังเลยขี้อ้อนครับ ให้จับ ให้กอดได้ เดี๋ยวผมมีตังค์ก่อนเพื่อนๆไม่เอาลูกจะลงมามีตังค์ก่อนผมจะเอาไปฉีดยาเขาเพื่อนๆสงสารเขา มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่มาหาพ่อเนี่ยไอ้เดี๋ยวเร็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 วทักทายก่อนเดี๋ยวทักทายก่อน <laughs> ดู ดูดูดูจะกระโดดลงมาหาพ่ออยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละ มาเนี่ยมา น่ารักจังเลย หิวแล้วใช่ไหมครับหิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อจะเอาหนูไปฉีดยาลูก